Porsche 963 รถแข่ง Prototype LMDH Le Mans Daytona H สุดล้ำที่สร้างขึ้นโดยทีม Porsche Penske Motorsport และ Multimatic ออกแบบมาเพื่อลุยศึก Endurance Racing โดยเฉพาะ ด้วยแรงบันดาลใจจากตำนานอย่าง Porsche 956 และ 962 Porsche 963 ผสมผสานระบบแอโรไดนามิกล้ำสมัย แชสซีน้ำหนักเบาพิเศษจาก Multimatic และระบบขับเคลื่อนไฮบริดเพื่อสมรรถนะที่เป็นเลิศ ขุมกำลังเครื่องยนต์ไฮบริด V8 Twin Turbo 4.6 ลิตร พื้นฐานเครื่องจาก Porsche 918 Spyder ระบบไฮบริด MGU Motor Generator Unit ที่เพลาล้อหลัง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ESS Energy Storage System พละกำลังรวมสูงสุดประมาณ 700 แรงม้า ที่เพลาล้อหลัง รอบเครื่องสูงสุด 10,000 รอบต่อนาที ระบบเกียร์ Sequential 7 Speed ผู้พัฒนาเล่าว่าเรารู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน เราเกิดมาเพื่อแข่งขัน เราคือ Raceborn Porsche 963 จะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ IMSA FIA WEC และ 24 Hour of Le Mans เพื่อนๆชอบคันไหนสามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับ